สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ใครที่มีผิวไม่กระจ่างใสที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่กระจ่างใส ผิวไม่ชุ่มชื้นรูขุมขนกว้างแล้วก็เป็นฝ้านะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตนะคะใครจะใช้โยเกิร์ตแบบไหนก็ได้เลยนะคะ ไม่ว่ารสธรรมชาติหรือรสผลไม้นะคะ แต่แค่ว่าเราไม่ให้มีเป็นผลไม้อยู่ข้างในนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อแบบเป็นบดเป็นละเอียดเราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับขุมขนรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนตัวจะใช้ โยเกิร์ตรส กล้วยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือกาแฟนะคะใครจะใช้กาแฟแบบไหนก็ได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะก็จะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะคนให้กาแฟเขาแตกเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะตีให้กาแฟเขาละเอียดก่อนนะคะ เวลาเขาละเอียดแล้วเนื้อเขาจะเนียนมากๆเลยนะคะ แปรงใช้แปรงไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ หลังช้อนเราจะได้นวดได้ขัดแบบนี้นะคะส่วนตัวชอบมากพอกหน้าด้วยกาแฟหน้าขาวไวนะคะ หน้าเนี่ยจะขาวสีชมพูเลยค่ะพอกหน้าด้วยกาแฟบ่อยๆนะคะทำติดต่อกันทุกวันนะคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ผิวสวยเลยนะคะ สูตร DIY นะคะไม่ใช่ว่าเราทำครั้งสองครั้งเราจะเห็นผลนะคะเราต้องทำอย่างต่อเนื่องเราต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่าลืมว่าสูตรของเราเป็นสูตร DIY นะคะ นี่เลยค่ะให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากที่เราไปล้างหน้าออกแล้วเราจะเห็นความแตกต่างของใบหน้าของเราเลยนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะชุ่มชื้นจะกระจ่างใสขึ้นมาเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีคลิปสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ